รีวิวการจัดส่งต้นไม้นะคะ วันนี้เอ่อวันนี้นะคะเป็นวันอังคารนะคะที่หนึ่งเดือนสิงหาคม วันฝนตกนะคะ วันฝนตก วันนี้เราต้องไปส่งต้นไม้เองนะคะ ไปส่งกล่องเคอรี่ ฝนก็กำลังตกหนักเลยนะคะ ลูกค้าที่ออเดอร์เอาไว้นะคะ วันนี้เราก็จะส่งตามปกติ แจ้งเลขพัสดุช่วงค่ำนะคะ หลังจากการจะส่งนะคะ แจ้งเลขพัสดุลูกค้าจะได้รับของนะคะสองไม่เกินสองวันนะคะ
ตอนค่ำพาไปอยู่ด้วย
ภาค ภาคกลางนะคะ ภาคกลางจะได้อ่าพรุ่งนี้นะคะ ถ้าภาคเหนืออีสานวันมะรืนนะคะ วันนี้วันอังคารนะคะ วันอังคาร ภาคกลางพรุ่งนี้วันพุธถึงนะคะ ภาคกลางภาคใต้ ส่วนภาคเหนือภาคอีสานวันพฤหัสนะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะคะต้นไม้แพ็คลงกล่องนะคะแพ็คลงกล่องจะส่งบริษัทขนส่งเคอรี่และบริษัทขนส่งไปรษณีย์นะคะแบบกล่อง สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ส่งลงกล่องนะคะ ตามไซส์ของต้นไม้นะคะ ถ้าต้นไม้ไซส์สูงเราก็จะใส่ แบบยาวแบบนี้เลยนะคะ ยาวแบบด้านหน้า แต่ถ้าไม้ไซส์ประมาณหนึ่งเมตรนิดๆเราก็จะใส่กล่องประมาณนี้นะคะไซส์เมตรแต่ถ้าไม้สูงเราก็จะใส่สองเมตรนะคะ อ่าที่ด้านหน้าจะเป็นสองเมตรนะคะ
แต่ด้วยแม่ก็ดี
อ่าแล้วแต่ไซส์ต้นไม้นะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อก็ add ไลน์แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ หลังจากที่ดูคลิปแล้วชอบต้นไม้นะคะ ลูกค้าสามารถแคปภาพทางลาทาง YouTube นะคะอ่าส่งให้น้องแอดมินทางไลน์ได้เลยนะคะ ว่าต้องการชุดไหนนะคะ ต้องต้องการต้นไม้ชุดไหนนะคะ เราก็จะลงวิดีโอเอาไว้รายละเอียดทั้งหมดลูกค้าแคป แคปภาพแล้วก็ส่งทางไลน์ได้เลยนะคะ เราก็จะส่งรายละเอียดให้ลูกค้านะคะ จะส่งทุกวันนะคะ รับออเดอร์วันนี้จะส่งพรุ่งนี้นะคะ รับออเดอร์วันพรุ่งนี้ก็ส่งวันมะรืนนะคะ จะส่งทุกวันเลย แบบส่งกล่องเคอรี่ลงกล่องเคอรี่ ส่งกล่องไปรษณีย์แล้วก็แบบเหมากล่องไปรษณีย์นะคะ
ไปด้วย
อ่าสำหรับการแพ็คลงกล่องนะคะ
ไป
เราจะจะส่งสองช่องทางนะคะ จะส่งอ่าทางบริษัทขนส่งเคอรี่ และส่งทางบริษัทขนส่งไปรษณีย์ด้วยนะคะ ส่งกล่องนะคะ
พอแล้วนกก็มี
กล่องแบบนี้นะคะ ลงกล่องกระดาษนะคะ ส่งอ่าเคอรี่ด้วยแล้วก็ไปรษณีย์ด้วยนะคะอ่าวันพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้าที่ออเดอร์วันนี้พรุ่งนี้เราก็จะจัดส่งเหมือนเดิมแจ้งเลขพัสดุช่วงค่ำนะคะ จะส่งสองบริษัทขนส่งนะคะแบบกล่องนะคะไปรษณีย์ด้วยนะคะ